เฮ้ย กระไถอีกแล้วครับผม ลงไปก็กิน มีลุ้นครับพี่น้อง โอ้โห กระไถอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง ฝ่ามือ โอ้ เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย กระไถครับผม ไปใส่เลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง ปลากระไถอีกแล้วครับ ลากไปแล้วครับพี่น้อง นั่นพี่น้อง ปลากระไถครับผม เต็มติ๊กคือเก่าครับ แล้วก็อยู่นอกถุงสามสี่ตัวครับผม สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีอ้ายน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีน้าๆ นะครับ ที่ชื่นชอบการตกปลาหาปลานะครับ วันนี้ผมก็พาพี่พาน้องมาตกเบ็ดคันไม้ไผ่ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับ ปลาก็ดึงเบ็ดพอดีแล้วครับ โอ้ยพี่น้อง ปลาดึงเบ็ดครับผม ครับ มีวี่แววว่าจะหมานอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับผม ลงไปปุ๊บกินปั๊บเลยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ ครับผม ลงไปก็ได้เลยครับพี่น้อง โอ้ ลงไปแป๊บเดียวครับพี่น้อง ออกต่ออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้โห ครับผม ได้อีกแล้วครับพี่น้อง เหยื่อเก่าเลยครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ลากไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง ปลากระไถครับผม ผมได้ปลากระไถสองตัวแล้วเนี่ยครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่กล้องมาทำงานครับผม ก็ได้ตัวหนึ่ง ลุ้นกันต่อพี่น้อง ครับ ลงไปใส่เลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง ปลากระไถอีกแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ต่ออีกแล้ว โอ้ย เรียบร้อยครับผม โอ้ย พี่น้อง บินเลยครับตัวนี้ ครับ เรียบร้อย กระไถอีกแล้วครับ นั่นพี่น้อง โอ้ ปลานี่ครับ มีแต่ตัวงามๆ พี่น้อง ร้อยครับ โอ้ กินต่อเลยครับพี่น้อง กินต่อเนื่องเลยครับมื้อนี้ เอาลงไปก็ตอดเลยครับพี่น้อง เอาเข้าได้แล้วครับ นิ่มๆ เลยครับพี่น้อง อ๋อ ปลามีแต่ตัวงามๆ ครับพี่น้อง ลงไปเลยครับพี่น้อง ตอดอีกแล้วครับพี่น้อง มีลุ้นครับพี่น้อง โอ้โห กระไถอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง ฝ่ามือเลยครับ ยังกินอยู่ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เรียบร้อย กระไถอีกแล้วครับผม ลงไปก็กินแล้วครับ มาเป็นหมู่ โอ้ หลุดน้ำซ้ำครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ตอดแล้วครับพี่น้อง ลงไปก็ เอ้ย โอ้ กระไถอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้วครับพี่น้อง รู้สึกว่าจะตอดอีกแล้วครับ เอ้า นั่น บ่ต้องจมเลยครับงานนี้ เอ้า ติดไหมพี่น้อง ครับผม บ่ต้องรอให้จมเลยครับ ตอดเบาๆ ก็ดึงเลยครับผม ทิ่มลงไปก็เอาเลยครับ ตอดอีกแล้วครับพี่น้อง ตอดอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ครับ ครับพี่น้อง ตัวปลาครับผม มองตัวปลาครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ ต่อเนื่องเลยนี่พี่น้อง ตอดอีกแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอา ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ โอ้ พี่น้อง ปลาใหญ่ครับผม ตัวใหญ่เลยล่ะครับ บ่ขึ้นครับพี่น้อง บ่ถึง บ่เป็นจังหวะนี้ครับ เมื่อกี้นี่ ใหญ่กว่านี้อยู่ดอกตัวปลาครับผม แต่ก็โอเคครับ ตัวนี้ก็ ลุ้นต่อครับผม เอา ลงไปก็ใส่เลยครับพี่น้อง โอ้ ไปก็ดึงเลยครับพี่น้อง ตอดเลยครับ เรียบร้อย นี่ของแท้นี่ครับพี่น้อง โอ้ พอไปพันนั้นซะพี่น้องเอ้ย พันง่าไม้ซะครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับผม กระไถใหญ่ครับ อีกแล้วครับ ร้อยครับ ได้แล้วครับ พ่อเพิ่นยิงปลาครับผม นี่ครับ ของผมได้อีกแล้วครับ พ่ออ้ายเพิ่นมายิงปลาครับ เมื่อก่อนก็พ่อเพิ่น ยาวๆ เลยครับผม เอาลงไปก็ใส่เลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม โอ้โห ครับ สามตัวยังบ่ทันได้เก็บเลยครับพี่น้อง เอาไหมครับผม โอ้ พี่น้อง กระไถแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับผม อ๋อ ลงไปก็ตอดเลยพี่น้อง โอ้ย เพีย พลาด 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 ต่อครับพี่น้อง ผม ลงไปก็ตอดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม โอ้โห ปลามีแต่ตัวงามครับผม ตอดแล้วครับพี่น้อง ลากแล้วครับพี่น้อง ครับ ลงไปปุ๊บก็ใส่เลยครับพี่น้อง ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ครับ เบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ ครับผม ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแฮงขนาดครับ โอ้ เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย กะไถครับผม แฮงขนาดครับตัวนี้ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนำกันครับผม ว่ามื้อนี้ผมหมานได้หลายส่ำใดครับผม พี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม เต็มติ๊กคือเก่าครับ แล้วก็อยู่นอกถุงสามสี่ตัวครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง มีแต่ปลางามๆ ครับผม น้ำแข็งผมก็หมดแล้วครับ เหลือสองก้อนครับผม ปลาเต็มเลยนะครับ ข้างล่างนะครับพี่น้อง มีแต่ปลาครับผม เต็มถังเลยครับ แล้วก็สิไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ้านพุ้นล่ะครับอีกครับ ครับ เดี๋ยวเทให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม โอ้ ปลากระแยง โอ้โห ครับพี่น้อง ล้นครับผม ล้นซามเลยครับผม